คุณไปทำอะไรเหรอคะ ไปดูดาว เขาหึงแล้ว เขาหึงแล้ว เขาหึงที่รู้ว่าเสี่ยวเฟิงจะไปดูดาวกับหลันซาน2 ต่อ 2 คุณพระ คงไม่เกิดสงครามอะไรขึ้นหรอกนะ ต้องขอบคุณท่านประธานอู๋ ฉันก็เลยได้ลาเพิ่มหนึ่งวัน พวกเราไม่ต้องรีบขนาดนั้นแล้ว เธอมานี่ นั่งข้างคนขับ หา ไม่รู้ตัวว่าเป็นกขคจริงๆเลย ท่านประธานอู๋คะ รถกว้างจังเลยค่ะ เหมือนฉันนั่งรถไฟฟ้าเลย คาดเข็มขัดด้วย ทำไมเข็มขัดหลวมจัง ฉันรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยสักนิด คิดซะว่ามัดผักกาดก็แล้วกัน ปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยก็ต้องดูด้วยเหรอว่ามันแน่นหรือหลวม อายุตั้ง28แล้ว ดูเหมือนอย่างกับเป็นเด็กมัธยมปลาย เฮ้อ พวกเราออกเดินทางกันได้แล้ว มีอะไรเหรอ เปล่า โถโถ ทำไมถึงใหญ่ได้แบบนี้ล่ะ แถมยังผอมอีก ผักกาดน้อย หันกลับไป ค่ะ ไม่มั้ง แม้แต่เพื่อนสนิทก็ยังหึงเลยเหรอเนี่ย เฮ้ยเจ็บอ่ะ ทำอะไรน่ะ พิงฉันนอนสบายกว่า อืม งั้น ขอบคุณนะ หืม ดูเหมือนฉันมองเขาผิดไปแล้ว วันสละโสดอยู่ไม่ไกลแล้ว กว่าจะถึงเวลากินมื้อค่ำยังอีกนาน ผักกาดน้อยพวกเราไปตกปลากันเถอะ โอเค ยาฮู จะต้องสนุกแน่ๆเลย 10 นาทีต่อมา ตกปลาน่าเบื่อจัง พวกเราไปเที่ยวกันเถอะผักกาดน้อย โอเค โอเค ฉันอาจจะไปไม่ได้แล้วบางทีตกปลาก็สนุกนะ จริงๆนะ ท่านประธานอู๋ชอบแกล้งผักกาดน้อยจัง คงไม่ยั้งแค้นเรื่องที่ไปอาบน้ำพุร้อนนั่นหรอกนะ สวยไหม สวย ฉันไม่ทัดดอกไม้ เอาน่า เธอยังไม่ได้ล้างมือเลย สองคนนี้เป็นเด็กปัญญาอ่อนทั้งคู่จริงๆ เฮ้ย นี่งูนี่ เซียวไฉเว่ย เธอดูนี่สิ นี่คืออะไร ฮะ งู ไม่ต้องกลัวหรอก เธอลองลูบๆมันสิ มันน่ารักนะ ในที่สุดก็ได้สั่งสอนเธอสักที โอเค เธอทำอะไรน่ะ รีบโยนไปซะ นั่นงูนะ คุณกลัวงูเหรอ ปล่อยซะนะ ท่านประธานไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ ลองลูบๆมันสิ มันน่ารักจังนะ มันน่ารักนะคะ บ้า เธออย่าเข้ามานะ ออกไป ออกไป เซียวเฟิงหลันซาน มาหยุดเยโรคจิตนี่หน่อยสิโลกนี้ถูกพวกคนบ้าปกครองไปแล้วหรือไง ขอโทษค่ะ ฉันผิดไปแล้ว ฉันช่วยนะ เธอล้างมือหรือยัง ล้างแล้ว มันจะสุกตอนไหนอะ อย่ารีบสิ เดี๋ยวก็สุกแล้ว หลังซาน เธอรู้สึกว่าน้องชายฉันเป็นคนยังไง สมบูรณ์แบบมากค่ะ IQ สูงแล้วเธอคิดว่า EQ เขาเป็นไงล่ะ เธอคิดว่าเขา EQ ต่ำใช่ไหมล่ะ ที่จริงเธอมองเขาง่ายเกินไป เขาก็มีตอนที่ EQ สูงเหมือนกัน EQ เขาน่ะ ไม่มีค่ากึ่งกลางระหว่าง 0 ถึง 100 แปลกจัง ต่อไปเดี๋ยวเธอก็รู้เอง ทำไมถึงรู้สึกเหมือนพ่อฝากฝังลูกกับลูกสะใภ้ในอนาคตเลยล่ะ แปลก แปลกมาก เดินไปห้องน้ำเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ ก็แปลก ฉันรู้สึกว่าแปลกๆอยู่เหมือนกัน เธอว่าประธานอู่กำลังจงใจลองทดสอบฉันหรือเปล่า จะไปรู้ได้ไงล่ะ แต่ถ้าให้พูดนะ ฉันก็รู้สึกว่าฟองลูกโป่งสีชมพูระหว่างเธอกับพ่อเทพบุตรเฉียวมีมากอยู่ ตอนนี้ฉันเริ่มเปลี่ยนใจนิดๆแล้วล่ะ ไม่รู้สึกจิ้นคู่เหวินเฟิงแล้วอะ อีกอย่างเธอรู้หรือเปล่าว่าท่านประธานอู่เขากลัวงูด้วยนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเขายังจะเป็นเสี่ยวกงกงที่ดีได้หรือเปล่าเนี่ย ทำไมยายนี่ถึงมาเรียกฉันว่าพ่อตา กงกงแปลว่าพ่อตาเหรอ กงกงมีความหมายสองความหมาย ความหมายแรกคือพ่อของสามี อีกความหมายหนึ่งก็คือขันที พี่เลือกเอาสักความหมายหนึ่งเถอะ ที่จริงเหลิงซานก็เคยตั้งฉายาให้ผมว่าโซโซ่ด้วย ก็ไม่เพราะเหมือนกัน แต่ก็ยังดีกว่าของพี่ อย่างน้อยอวัยวะของผมก็ยังอยู่ครบสมบูรณ์ กงกง โซโซ่ คงไม่ใช่ความหมายแบบนั้นที่ฉันคิดหรอกนะ ไปกันเถอะ เดี๋ยว เสี่ยวเฟิง นี่อาจจะเป็นการเข้าใจผิด เข้าใจผิดอะไรหรอ นี่มันยากจะอธิบาย ยังไงวันนี้เหลิงซานไม่น่าจะสารภาพนายหรอก ผมรู้ว่าพี่ไม่เข้าใจ แต่ก็อย่าพยายามพูดเกลี้ยกล่อมผมเลย ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้น ฉันสามารถเข้าใจฝนดาวตกอะไรนั่นได้ แต่สิ่งที่นายไม่เข้าใจก็คือ เหมือนพวกเขาจะเข้าใจผิดในความสัมพันธ์ของเราสองคน ความสัมพันธ์ของเรา ของผมกับพี่ มีอะไรที่เข้าใจผิดได้หรอ ฟังฉันนะ นายรู้หรือเปล่าว่าที่จริงกงกงกับโซโซมันหมายความว่าอะไร ผมรู้ นายรู้ซะที่ไหนเล่า พี่พูดบ้าอะไรนะ ฉันไม่ได้พูดซีซัวนะ นี่มันเป็นสิ่งที่พวกเขาพูดกันจริงๆ นายคิดว่ามันบังเอิญจริงๆงั้นเหรอ รุกกับรับน่ะ เป็นไปไม่ได้หรอก เอ๊ะ พวกเขาก็มาเข้าห้องน้ำเหมือนกันเหรอ ทำไมสีหน้าดูแย่แบบนั้นล่ะ ลังซาน วันนี้พวกเราจะต้องเห็นฝนดาวตกนั่นให้ได้ นี่เขาเป็นอะไรไปเนี่ย เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลย ไปกันเถอะ ไปดูดาวกัน ไปดูที่ไหนเหรอ นายพาฉันมาที่ป่าแบบนี้ คงไม่คิดฆ่าฉันแล้วทิ้งศพไว้ที่นี่หรอกนะ <laughs> ก็ไม่แน่ หมอนี่คงไม่ได้ถูกผีเข้าสิงหรอกนะ น่ากลัวชะมัดเลย ฉันไม่ไปแล้ว ก็ดี ดูจากบนหลังคาก็มองเห็นเหมือนกัน ไปกันเถอะ ที่แท้เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยนี่ นี่นายเป็นอะไรกันแน่เนี่ย นายกินลูกอมหน่อยไหม ไม่กิน แย่แล้ว แม้แต่ลูกอมก็ไม่ได้ผลนี่มันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดไหนกันเนี่ย ที่แท้นายเป็นอะไรกันแน่เล่า นายบอกฉันมาสิ เงียบไปซะ ถ้ายังพูดอีกฉันจะจูบเธอนะ ฉันทำอะไรให้เขาโกรธเหรอเนี่ย ฮะชิว ขอบใจนะ เขาโกรธแต่ก็ยังดูแลฉัน เป็นเพื่อนสนิทเทพบุตรจริงๆ ต้องรอนานเท่าไหร่หรอ นี่ก็รอมา2 ชั่วโมงแล้ว ฉันเริ่มง่วงแล้วนะ งั้นฉันขอนอนสักแป๊บได้ไหมอะ ดาวตกที่รอ จะต้องได้เห็นแน่ๆ